กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Seven Knights นะครับผม Re:BIRTH นะฮะซึ่งเป็นเกมใหม่ที่ใกล้จะมาในเซิร์ฟไทยแล้วแหละนะผมใกล้จะเปิดแล้วผมคิดถึงมากๆเลยมันก็ไม่ใช่เกมใหม่หรอกมันเป็นเกมเก่าที่จะให้เรากลับมาเล่นอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็ตามหน้าปกคลิปเราเลยเราจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมรวมถึงเรื่องที่ควรรู้ก่อนที่เพื่อนๆจะเล่นในเซิร์ฟไทยละกันนะครับก็จะเอามาแชร์ละกันสำหรับที่ผมรู้ในบางอย่างเนาะซึ่งอย่างแรกเราเลยละกันนะครับผมคือ dungeon พัฒนาครับหรือง่ายๆเลยคือ dungeon รายวันครับซึ่งผมจะแนะนำนะฮะให้เพื่อนๆอ่ะเล่นให้หมดนะครับผมใช้งานให้หมดไปเลยนะครับถามว่าดองได้ไหมมันดองได้นะผมแต่ถ้าครบ10ใบแล้วเนี่ยมันจะไม่รีให้กับเรานะครับแต่ถ้าเราใช้ไปนะครับผมมันจะรีให้เราทุกๆวันนะครับผมวันละ2ใบเนาะซึ่งเราสามารถกดดูได้นะผมว่าเวลาเติมป่ะมันจะเติมทั้งหมดกี่ใบนะครับผมเห็นไหมมันจะมีบอกหมดเลยโอเคอันนี้น่าจะไม่ยากนะครับผมเข้าใจเนาะอย่างต่อไปเลยคือระบบ Arena ครับซึ่ง Arena เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆทำอันดับให้ได้ดีๆนะเพราะ Arena เนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาคือในเรื่องของแต้มครับผมซึ่งแต้มของเรานะครับสามารถเอาไปแลกของรางวัลในร้านค้าได้ครับซึ่งของรางวัลที่ผมรู้สึกว่ามันดีๆมันมีเยอะครับผมและสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนี่ครับผมหินอัปเกรด skill ส่องแสงครับซึ่งอันนี้คือจำเป็นมากๆแบบสุดๆนะครับผมยังไงผมก็รู้สึกว่าเพื่อนๆอ่ะควรเอาตรงนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับผมอันนี้คือของดีซึ่งถามว่าเอาไปทำอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปแนะนำอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะซึ่งภาคใหม่ของ Seven Knights นะครับผมในการอัปเกรด skill ตัวละครนะครับผมมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะฮะอัปเกรดเพื่อให้ skill ของเราโกงมากขึ้นนะครับผม damage แรงขึ้นมีเรื่องของลูกเล่นอะไรต่างๆมากขึ้นละกันนะฮะซึ่งวิธีการอัปเกรดนะครับผมสำหรับตัวละครพิเศษนะฮะมันจะใช้ในเรื่องของที่ผมบอกไปเลยครับคริสตัลตรงนี้นะซึ่งเราก็อย่างที่บอกไปเลยเราก็ต้องหานะครับผมจากในเรื่องของแรกบ้างแหละหรือว่ากิจกรรมบ้างแหละรวมถึงในเรื่องของเติมเงินนั่นเองนะครับผมตัวนี้คือจำเป็นมากๆนะฮะยังไงผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่ผมแนะนำยังไงก็ต้องแลกนะครับผมซึ่งมันจะใช้แตกต่างกันนะผมตัวละครพิเศษกับตัวละครธรรมดาเนาะและอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าจำเป็นมากๆเลยคือในเรื่องของเพื่อนครับซึ่งเพื่อนเนี่ยมันได้รับในเรื่องของแต้มครับผมซึ่งปกติผมเล่นเกมอื่นผมจะไม่ค่อยซีเรียสมากมายนะก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับผมแต่อันนี้จำเป็นมากๆครับผมเพราะว่าเราเนี่ยควรได้รับแต้มให้ครบแบบ limit ของแต่ละวันไปเลยนะฮะถามว่าเพื่ออะไรใช่ไหมเพื่อเรามาแลกของรางวัลในนี้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกุญแจที่สามารถฟาร์มบี้ได้ยาวๆนะครับผมรวมถึงในเรื่องของอัศวินที่ถ้าเราไม่มีเด็กเนี่ยเราก็สามารถมาแลกกันได้เนาะอันนี้คือจำเป็นมากๆยังไงผมก็รู้สึกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้ซึ่งถามว่าฟาร์มบี้เนี่ยมีขีดจำกัดไหมสำหรับภาคนี้ไม่มีครับผมเราจะฟาร์มเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมแบบ no limit เลยนะครับผมจะฟาร์มเท่าไหร่ก็ได้ซึ่งถ้าเราเติมแพ็กเกจนะครับผมแบบเติมเงินอ่ะจะได้รับในเรื่องของการฟาร์มนะครับผมสูงสุด300ครั้งแต่ถ้าเราไม่เติมนะครับผมเราจะได้แค่100ครั้งเท่านั้นนะซึ่งก็อย่างที่บอกไปเลยเราสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆตราบเท่าที่เรามีเด็กแล้วก็มีในเรื่องของกุญแจครับซึ่งถามว่ากุญแจเราสามารถซื้อได้ไหมก็สามารถซื้อได้นะครับผมมันจะรีในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยในการฟาร์มตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆตรงที่มันจะเพิ่มค่า limit ไปเรื่อยๆนะผมจาก ruby นะผมจำไม่ได้ว่าใช้ 50 แล้วก็ไป 80 แล้วก็ไป 100 ประมาณนี้แหละ แล้วก็เราสามารถซื้อกุญแจได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมเราซื้อไปเลยครับนี่เห็นไหมครับ
감 사합니다.
มันก็จะเป็นตัน 120 นะครับผมมันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเรากดซื้อไปดูเลยนะครับผมเห็นไหมพอเราซื้อ 120 ครั้งเนี่ยผมก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆเป็น 150 นะครับเห็นปะราคามันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าเราฟาร์มในช่วงแรกเนี่ย60 เพชร80 เพชร100 เพชรอะไรเงี้ยมันจะได้กำไรอยู่ครับแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้กำไรแล้วแต่ที่ได้คืนมาคือในเรื่องของเด็กต่างๆที่มากขึ้นทรัพยากรต่างๆที่มากขึ้นครับทำให้เราเนี่ยมีตัวละครต่างๆมากขึ้นแล้วก็สามารถไปตีบวกตัวละครเพื่อเราเนี่ยจะมาผสมครับถ้าใครฟาร์มเยอะเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ ruby เท่ามากกว่าคนอื่นแล้วแหละแต่เราเนี่ยจะได้ตัวละครมากกว่าคนอื่นแล้วก็มีโอกาสได้รับตัวละคร rare ๆมากกว่าคนอื่นละกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทางเกมเนี่ยทำไว้ดีมากๆเลยละกันนะครับสำหรับคนที่ขยันเนี่ยบอกเลยแบบผมเนี่ยผมชอบมากๆนอกเหนือจากการที่เราเนี่ยผมใช้ ruby ในการซื้อกุญแจนะครับผมเราก็สามารถได้รับจากตรงนี้เลยเนี่ยนะครับผมมันจะเป็น dungeon จิปาถะนะครับผมซึ่งเราก็สามารถซื้อพวกเด็กนะครับผมต่างๆได้นะตรงนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับผมถ้าจะไม่ผิดมันจะรีประมาณ 2 ครั้งต่อวันละกันนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยผมก็จะเป็นในเรื่องของนี่เลยครับร้านค้าทองนะครับอันนี้ผมก็แนะนำนะครับว่าเพื่อนๆควรซื้อเด็กตลอดนะครับผมแล้วก็ซื้อไข่ไปด้วยนะครับผมในช่วงต้นเกมละกันนะฮะมันก็จำเป็นเนาะอันนี้ผมก็ซื้อไปเลยผมลืมซื้ออันนี้ก็จำเป็นอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับ arena ตรงนี้นี่คือใช้ได้ดีมากๆนะครับผมสำหรับตอนนี้เพราะผมลืมใช้อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมในเรื่องของการสุ่มครับซึ่งการสุ่มตรงนี้สำหรับผมผมรู้สึกว่าเพื่อนๆควรสุ่มตัวละครแค่ประมาณ6ดาวก็พอนะครับผมไม่ต้องสุ่มไปถึง12ดาวแล้วกันนะครับอันนี้คือเป็นแนะนำสำหรับผมแล้วกันนะฮะแต่ถ้าใครอวยแบบสุดๆก็แล้วแต่เลยละกันเนาะซึ่งถามว่าทำไมผมแนะนำแค่นั้นใช่ไหมเพราะว่าในการปั้นตัวละคร1ตัวละครครับผมมันจะใช้ประมาณถ้าจำไม่ผิด12ดาวนะครับผม
역 시 눈 도 부 셔.
เนี่ยมันจะเป็นดาวแดงแบบนี้นะฮะซึ่งพอมันอัปเกรดประมาณ6ดาวแรกเนี่ยทุกคนสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ skill ต่างๆแล้วก็ในเรื่องของ ATK ทั่วไปใช่ไหมแต่ถ้าพ้นจาก6ดาวไปแล้วเนี่ยมันเป็นขึ้น7ดาว8ดาว9ดาว10ดาว11ดาว12ดาวเนี่ยมันจะได้รับในเรื่องของพลังโจมตีและพลังป้องกันและ HP ครับมันเป็น stat พื้นฐานซึ่งผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยน่าจะไปให้กับพวกสายเติมหนักๆหรือสุลต่านไปเลยละกันนะครับผมสายฟรีอย่างเราถ้าเอา12ดาวนะฮะถามว่ามีผลต่างไหมมันมีอยู่แล้วทุกคนมันทำให้ตัวละครเราเก่งได้มากขึ้นครับแต่ข้อเสียเลย ruby เราอาจจะดองไม่พอสำหรับตัวละครต่อไปที่เราอยากจะได้นั่นเองนะฮะ เลยผมรู้สึกว่าถ้าอยากจะให้โชว์ประสิทธิภาพแบบสุดๆแล้วก็ประหยัดงบของเราแบบสุดๆนะครับก็6ดาวกำลังดีละกันนะครับผมไม่ต้องปั้นไปถึง12ดาวก็ได้ละกันนะครับผมสำหรับตัวละครหนึ่งนะฮะที่เราอวยซึ่งตรงนี้นะครับผมน่าจะมีประมาณนี้แหละที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมเดี๋ยวผมคิดอะไรออกเดี๋ยวผมก็จะไปทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับในเรื่องของการบริหารเพชรนะครับผมแล้วก็การใช้ทรัพยากรอะไรต่างๆละกันนะฮะและสำหรับ Seven Knights ภาคใหม่นะครับผมบอกเลยว่า คุ้มค่ากับการรอคอยสำหรับผมมากๆอ่ะ เพราะว่าส่วนตัวผมชอบเกมนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็คิดถึงเกมนี้เสมอนะฮะ สิ่งที่ผมชอบภาคนี้สุดเลยคือในเรื่องของการฟาร์ม ruby ครับ ทางเกมนี่คือน่าจะมาหลุดรอยรั่วของสมัยก่อนได้ดีมากๆเลย คือแบบคนอยากจะฟาร์มแต่ไม่ได้ฟาร์มนะ ซึ่งพอแบบนี้ดีมากๆครับ เราสามารถฟาร์มเท่าไหร่ก็ได้ มันมีจำกัดแค่ในเรื่องของ ruby ที่ได้รับแต่ละวันเฉยๆ แต่ที่เหลือเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากครับผม เพราะว่าเราสามารถหาทรัพยากรต่างๆในการฟาร์ม ruby ไปอัพตีบวกตัวละครผสมตัวละครอะไรต่างๆได้ ผมชอบมากเลยนะฮะ และฟังก์ชันต่างๆ สมัยก่อนเนี่ยก็ใกล้เข้ามาในเซิร์ฟนี้เรื่อยๆแล้วแหละ แต่เซิร์ฟไทยน่าจะต้องรออีกยาวนะครับ อย่างเช่นกระดานหมากรุกของตัวละครพิเศษเนาะ โอเคผมซึ่งคลิปเดียววันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผม ถ้าผมคิดอะไรออกอีกนะครับผมก็จะมาแนะนำให้ละกันนะครับผม และเจอกันใหม่ในคลิปเดียววันหน้าครับ คลิปเดียววันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ บ๊ายบายจ้า
And you've been served one by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.